สิ่งที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นห่วงอย่างมากก็คือจะได้เห็นภาพแบบที่ได้เห็นกันไปแล้วในการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะคะ ภาพของการเลือกตั้งล่วงหน้าที่เกิดขึ้นได้เห็นภาพของกลุ่มกปปส.ที่ไปบริเวณหน่วยเลือกตั้งจุดต่างๆและขัดขวางผู้คนที่ต้องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อย่างภาพนี้เป็นภาพที่ตีพิมพ์นำเสนอโดยหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะคะเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกบีบคอและถูกขัดขวางเขาบอกว่าต้องการที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงถูกคัดค้านโดยกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยค่ะวินาทีนั้นเกิดอะไรขึ้นที่เป็นภาพออกมาแบบนี้คุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาคุยกับผู้ชายที่เห็นในภาพนี้ค่ะ
The Wall Street Journal เผยแพร่ภาพชายวัย สี่สิบ ปีกำลังถูกชายอีกคนยื่นมือในลักษณะคล้ายบีบคอระหว่างที่เขากำลังจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า กิติเอกแสงกุลคือชายในภาพ เขาเล่าว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเดินทางเข้าไปที่คูหาเลือกตั้งในซอยโรงเรียนเซนต์จอห์นโปลิเทคนิคย่านพหลโยธิน แต่ถูกกลุ่มคนที่ชุมนุมอยู่หน้าหน่วยเลือกตั้งเข้ามาขอร้องไม่ให้เข้าไปเลือกตั้ง
แรกๆก็คุยดีนะก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ควรจะมาเลือกตั้งในครั้งนี้ ซึ่งเหตุผลที่เขาให้มันก็ฟังแล้วมันเหมือนกับเราฮึดขึ้นมาเลยว่าเราต้องไปเลือก
เขาพูดอะไร
คือเขาบอกว่า เขาไหว้ผมแล้วบอกขอร้องครับอย่าเลือกตั้งเลยเพราะว่าถ้า พี่เลือกตั้งเนี่ยแผ่นดินจะลุกเป็นไฟแล้วพี่ยังจะไปเลือกอีกเหรออะไรเงี้ย มีการดันใช่ไหมครับผู้ชุมนุมก็พยายามเหมือนกับว่าแรกๆเขาจะไม่อยากจะใช้ความรุนแรงเหมือนกับ concept เขาจะไม่ใช้ความรุนแรงกับเราอะนะแต่ว่า คือมันก็จะมีกาดมากระชากเรามันก็อย่างว่านะครับมันมีคนเป็นสิบมาผลักกันอยู่นะแล้วก็พอมาดึงเราก็ ล้มไป
กิติบอกว่าแม้เขาจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางการเคลื่อนไหวของกปปส.แต่ยินดีรับฟังหากผู้ชุมนุมจะเข้ามาพูดคุยเชิญชวนและปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของตัวเขาเอง
คือเขามีเหตุความคิดเห็นแตกต่างจากเราถูกไหมฮะ แล้วเขาก็ อยากจะแสดงออกแล้วก็กระทำกิจกรรมทางการเมืองบางอย่างของเขาใช่ไหมฮะ แล้วผมถามกลับว่าแล้วถ้าการกระทำของเขาไปละเมิดสิทธิ์ของเราซึ่งคนทั่วไปที่อยู่ตรงกลางไม่ได้อยากจะเข้าข้างใครอ่ะ คุณไปละเมิดเขาอ่ะแล้วการกระทำเนี้ย เรายอมรับได้ไหมอ่ะ คือคือเขาหวังดีอะใช่เขาอยากจะทำสิ่งที่ดีงามให้ให้เมืองไทยเหมือนกันน่ะ แล้วเขามาละเมิดสิทธิ์ของคนทั่วไปอ่ะตรงนี้เราสังคมไทยยอมรับได้เหรอ
เช่นเดียวกับกรณีของสุวินันท์ชัยปราโมทผู้ชุมนุมที่ถูกขัดขวางไม่ให้เข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เขตสวนหลวงแต่เธอก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ เธอโยนรองเท้าข้ามไปก่อนจะปีนรั้วสูงกว่า สอง เมตร ภายในเวลาไม่ถึง สิบ วินาที ท่ามกลางกลุ่มผู้ชุมนุม และสามารถผ่านเข้าไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นคนแรกของหน่วย เธอบอกหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ ว่าตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่ายังไงก็ต้องไปใช้สิทธิ์ให้ได้ เราเป็นคนไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยทำไมจึงต้องยอม การคัดค้านการเลือกตั้งด้วยการนอนขวางทางเข้าหน่วยเลือกตั้งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็มีผู้ขอใช้สิทธิ์บางคนเลือกที่จะเดินหน้าฝ่ากลุ่มผู้ชุมนุมไป แม้จะมีปฏิกิริยาต่อต้านจากกลุ่มผู้ชุมนุม อย่างผู้หญิงคนนี้เดินฝ่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่นอนอยู่บนพื้น พร้อมกับใช้ไฟฉายไปที่ผู้ชุมนุม การเข้าปิดล้อมคูหาเลือกตั้งหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร รวมถึงอีกหลายพื้นที่ในต่างจังหวัด ทำให้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เขตเลือกตั้งไม่สามารถลงคะแนนได้ แปดสิบเก้า เขต แบ่งเป็นกรุงเทพมหานคร สามสิบสาม เขตเลือกตั้ง ภาคใต้ สิบสอง จังหวัด ห้าสิบหก เขต ภาคกลาง สอง จังหวัด ภาคเหนือ หนึ่ง จังหวัด รวมมีผู้ขอใช้สิทธิ์ สอง ล้านคน แต่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ สี่แสนสี่หมื่น คน หรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสอง แม้ก่อนหน้านี้แกนนำจะประกาศให้ผู้ชุมนุมสามารถใช้สิทธิ์คัดค้านด้วยการรณรงค์หรือเชิญชวนไม่ให้ประชาชนไปเลือกตั้งได้แต่ต้องไม่คุกคามหรือปิดกั้นสถานที่ที่จัดเป็นหน่วยเลือกตั้งแต่ก็พบว่าหลายพื้นที่เกิดเหตุการณ์ขัดขวางจนผู้ใช้สิทธิ์ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้
คนไทยด้วยกันความเห็น ไอ้เรื่องเลือกตั้งไม่เลือกตั้งอาจจะแตกต่าง มันไม่ใช่เรื่อง
ด้านหนึ่งผู้ชุมนุมอาจอ้างสิทธิพลเมืองตามระบอบประชาธิปไตยที่เข้มข้นของพวกเขาจากการออกมาร่วมชุมนุมทางการเมืองแต่ด้านของผู้ต้องการใช้สิทธิเลือกตั้งก็ตั้งคำถามว่าการละเมิดสิทธิของผู้ต้องการใช้สิทธิเลือกตั้งและการขัดขวางกระบวนการเลือกตั้งจะถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นประชาธิปไตยได้อย่างไร วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงาน